ไปไปไป มาแล้วคิวแรก เอ้ยคิวที่สอง ขอล้านเลยสองตัว ขออีกตัวได้บ่เฮ้ยเพื่อนเอาเพื่อนกัน เอาจนได้อ่ะสวย นะได้คิวอีกแล้วเฮา กราบสวัสดีครับอยู่กับผม 14K นะครับวันนี้ก็มา solo rank อีกเหมือนเดิมครับผม19ดาวนะครับ ตานี่อาญารุดมานะครับผมก็จับมาเลยนะขอเป็นตำแหน่ง support เลย ขาหุ่นเป็นมีนาโรมิงนะครับ มีนาเมษานะ อาญาก็จะออกเป็น เล่นเป็น buff ทีมแล้วกันครับตาเนี่ยรุ่นก็เป็นเทมกำลังแฝงเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับ เน้นแรงนะครับ บ่รู้จะตึงบ่นะครับกดสโลมาเนี่ย ดูทรงเนี่ย ไวโอน่าจะเหงา ปึ๊บ บ่เหงาแหละไวโอจะแตกเอา ไอ้สุดเลยเพื่อน เอาตัวนี้ละกันผมเปิดบัตรเลย ไหล บนกระโดนครับผม ไหวหรือเปล่า ไม่ใช่แหละ รับหน่อยนี่ครับเพื่อน ไปล่างไหม โจมตีเลยครับพี่ แล้วไปให้เขาดึงอะ เก็บงานสวย เบาเกินไวโอ ขึ้นพ่อได้แอซิด ไม่ได้แหละต้องขึ้นเป็นล่างครับผมไม่ไหวแล้ว เปิดสปินให้แล้ว เอา ทีมเพื่อนเฉย โอ้โห กลับมาลาด เกินไปเปล่า เลี้ยงมันได้สัก2 นาทีครับผม เขาก็เล่นแต่ล่างจัดเลย เห็นดิ <laughs> จะตาย โอ้ ลุงเลยครับขึ้นแคลรี่นี่ ไปแล้ว รอผมด้วย อือหือ สวยจัด รูมสติ๊กนะครับ สิ่งที่2บ่ได้แอดซิดเลย เอา โอ้ คือโหดจังครับเพนตัวเนี้ย พอเล่นเฮา เฮ้ย สวย เกือบป้อมแตกเรียบร้อย ป้อมแตก <laughs> ง่ายจริงครับเหรียญอาญาเนี่ย น่าจะเป็นดาวที่40แบบ เฮ้ย แบบดาวที่20แบบชิวๆอะครับ โอ้ นอนเล่นเลยละกัน ชิวเกิน บ่ต้องอ่านเกมยังมากมาย เอ้ย เอาสุด เอาสุด เอาสุดด้วย เอาสุดด้วย นี่แล้วผมรอด ได้ไหมครับสวน เอาดิ สวย บนแตกอะ ชิวๆครับตาเนี่ย จ้าผมก็จนจัง อย่าแหลมเพื่อน อย่าแหลมขอร้อง โดนคอดิ เดินงี้ ไม่ได้เลยขึ้นไวโอเนี่ย บ่รู้ขึ้นไพ่ขึ้นอย่างเดียวครับตอนนี้ เอาเรียบร้อยชุดเดียวหาย ยังกึ๋มเลย จิเดียวว่าเราเลี้ยว มันนิ่มจังครับ เงินนำ 4,000 นิ่มจังเลย อย่าโยนเด้อเพื่อน อย่าโยนเด้อ บอกเลย เฮ้ย บ่นิ่มแล้ว มันบ่นิ่มแล้ว บอกแล้วว่าอย่าโยนเพื่อน <laughs> ตาย ไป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  มาแล้วคิวแรก เฮ้ยคิวที่สอง ขอล้านเลยสองตัว <laughs> ขออีกตัวได้บ่เฮ้ยเพื่อนเอาเพื่อนกัน เอาจนได้อ่ะสวย ผมบ่รู้ว่ามันอันตีอะ มันแบบ ไปแบบร้อนจัด นะได้คิวอีกแล้วเฮา เฮ้ยเหมือนจะได้อีกตัว ก็ดูจะขี่ไปดีอะ นี่เรียละกัน ล่างไงแล้ว เฮ้ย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 ไม่ใช่แหละ ที่หิวอะไรขนาดนั้นเนี่ย โอ้บ่ขึ้นแล้วโอ้ตายอีกแล้วโดนชัตดาวน์เลยครับ โอ้ยเนาะ ขึ้นฟอร์เรนดีกว่ามันจึงดูเพลินหน่อย ขอขี่หน่อย มันหายตัว เอามันเพื่อน สวย เหมือนผมเฮ้ยเหมือนเพื่อนผมอยากจบแหละตอนเนี้ย โอเคเกมนำจัดๆเลยครับ แล้วผมเปิดอันตีทิมไปหันไง อย่าเล่นเสี่ยงบ่ไหวแล้วลงดีกว่า <laughs> ไอ้นี่แบบกินตุ๊ๆแหละ เจ้ครับดาวที่20นะดูแบบง่ายไปหรือเปล่า บ่ได้เลยเล่นอาญานี่ต้องระวังครับผม ตัวใดเขามั่วบ่มั่วนะ บ่ได้เอ็มเฉยแต่ได้เหรียญทองครับ ประมาณนี้นะครับ ดาวที่20ของผมนะก็บ่ตึงปานใดครับผม ออกของกับประมาณนี้ครับชิ้นสุดท้ายเป็นสมุดเขียวเลยนะครับเน้นแรงไปเลยอาญา ไปเลยครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดติดตามด้วยนะเจอกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวมา solo rank ให้ดูอีกนะครับ เจอกันครับเจอกันเก็บดาวต่อละ